เพื่อนรักนักเล่า สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องเล่าของเรา ถ้าพร้อมรับฟังแล้ว ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อนรักนักเล่า ในการพัฒนาผลงานต่อไป เงาตามติด เสียงพระสวดชานุดดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณวัดเก่าแก่ ยิ่งขับเน้นให้บรรยากาศดูเงียบสงบ และขลังยิ่งขึ้น อุ้งยืนอยู่ริมโลงศพของยายด้วยใจที่โศกเศร้า เธอจ้องมองใบหน้าอันสงบของยายเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหลับตาลง และภาวนาขอให้ยายไปสู่สุคติ เมื่อเสร็จพิธีทางศาสนา อุ้งจึงเดินออกมาจากศาลาการประเรียน เดินผ่านดงดอกไม้จันทร์ที่ประดับประดาอย่างสวยงาม แต่ทว่าความรู้สึกไม่สบายใจกลับคืบคลานเข้ามาในใจของเธอ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา อุ้มหันซ้ายหันขวา แต่ก็ไม่พบใครเลยนอกจากพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเดินผ่านไปมา ความรู้สึกนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่ออุ้มเดินออกจากวัด เธอเร่งฝีเท้าอย่างรวดเร็ว แต่ก็รู้สึกได้ว่ามีเงาของใครบางคนเดินตามอยู่ด้านหลัง เธอหันกลับไปดูหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบใครอีกเช่นเคย อุ้มเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและใจสั่น เธอรีบวิ่งเข้าไปในรถแล้วขับออกไปจากวัดอย่างรวดเร็ว ตลอดทางกลับบ้าน อุ้มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างๆเธอ เธอได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบา และรู้สึกเหมือนมีลมหายใจอุ่นๆ พัดมาโดนใบหู เธอพยายามจะไม่คิดมาก แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ความกลัวก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เมื่อกลับถึงบ้าน อุ้มรีบเข้าห้องนอน และล็อกประตูให้แน่น เธอเปิดไฟทุกดวงในห้องแล้ว นั่งลงบนเตียง เธอพยายามจะหลับตาลง แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะภาพของยาย และเงาปริศนาที่ตามหลอกหลอนเธอวงเวียนอยู่ในหัว ตลอดทั้งคืน อุ้มนอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงประตูเปิดปิด เสียงฝีเท้าเดินวงเวียนไปมา และเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เรียกชื่อเธอ เธอพยายามจะลืมตาขึ้นมาดู แต่กลัวเกินกว่าจะขยับตัวได้ เช้าวันรุ่งขึ้น อุ้มตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอ่อนล้า เธอหันไปมองรอบๆห้อง แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ เธอคิดว่าตัวเองคงคิดไปเอง จึงลุกขึ้นจากเตียง และเดินไปเปิดประตูห้อง แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าประตูห้องของเธอถูกเปิดออก และมีดอกไม้จันทร์วางอยู่ที่พื้นตรงหน้าประตู อุ้มรีบหยิบดอกไม้จันทร์ขึ้นมาดูอย่างระวัง ดอกไม้จันทร์ดอกนี้ดูคุ้นตา เธอจำได้ว่าเป็นดอกไม้จันทร์ที่วางไว้ที่หน้าโลงศพของยาย ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจของอุ้ม เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการของเธอเอง แต่ที่แน่ๆ เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เธอตัดสินใจไปปรึกษาหมอ แต่หมอก็บอกว่าเธอมีอาการทางจิต และให้ยาแก้วิตกกังวลมา อุ้มกินยาตามที่หมอสั่ง แต่ก็ไม่เห็นผลอะไรเลย เธอยังคงรู้สึกเหมือนมีคนตามติดเธอไปทุกที่ เธอเริ่มหลีกเลี่ยงที่จะอยู่คนเดียว และไม่กล้าออกไปไหนมาไหน อุ้มรู้สึกว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ ที่เคยไปกับยาย เธอไม่กล้าเปิดหน้าต่างตอนกลางคืน และเฝ้าระวังทุกเสียงที่ได้ยิน เธอไปปรึกษาหมอหลายคน แต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอได้ คืนหนึ่ง อุ้มฝันเห็นยาย ยายยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน แล้วชี้ไปที่รูปภาพเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง รูปภาพนั้นเป็นรูปครอบครัวของเธอเมื่อตอนเด็ก อุ้มสังเกตเห็นรอยด่างเล็กๆบนรูปภาพ เธอเอื้อมมือไปแตะรอยด่างนั้น แล้วภาพก็ขยายออกไป เธอเห็นตัวเองกำลังยืนอยู่หน้าหลุมศพของยาย รอยยิ้มของยายค่อยๆเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัว และเธอก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อตื่นขึ้นมา อุ้มรีบวิ่งไปดูรูปภาพนั้นทันที รอยด่างนั้นยังคงอยู่ที่เดิม แต่เธอรู้สึกว่ามันดูลึก และใหญ่ขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่ายายไม่ได้อยากให้เธอจากไป และกำลังพยายามจะดึงเธอกลับไปอยู่ด้วยกัน อุ้มตัดสินใจกลับไปที่วัดอีกครั้ง เพื่อขอขมายาย และขอให้ยายปล่อยเธอไป แต่เมื่อไปถึงวัด เธอพบว่าวัดร้างไปแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่พระรูปเดียว วัดดูเงียบสงบ และน่ากลัวกว่าครั้งที่เคยมา เธอเดินเข้าไปในโบสถ์และจุดธูปขอขมายาย แต่แล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากด้านหลัง อุ้มหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร เธอเดินตามเสียงร้องไห้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องเก็บของเก่า เธอเปิดประตูห้องออกไป และสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้เธอแทบจะกรีดร้องออกมา ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยรูปภาพของเธอตั้งแต่เด็กจนโต ทุกภาพมีรอยด่างเล็กๆ เหมือนกับรูปภาพที่บ้านของเธอ และที่น่ากลัวที่สุด คือ ตรงกลางห้องมีโลงศพใบหนึ่งตั้งอยู่ บนโลงศพมีดอกไม้จันทร์วางอยู่เต็มไปหมด และมีรูปภาพของเธอกับยายวางซ้อนกันอยู่ อุ้มรู้ตัวว่าหลงเข้ามาในฝันร้ายแล้ว เธอพยายามจะวิ่งหนี แต่ก็วิ่งไม่ไปไหน เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เธอหันไปมองยายที่ยืนอยู่ด้านหลังของเธอ ยายยิ้มให้เธออย่างช้าๆ แล้วเอื้อมมือมาลากเธอเข้าไปในโลงศพ อุ้มรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในโลงศพ ใบหน้าของยายอยู่ใกล้เธอเพียงแค่เอื้อมมือถึง ยายยิ้มให้เธออย่างน่าสะพรึงกลัว ก่อนจะกระซิบเบาๆ ว่า ถึงเวลาชดใช้แล้วหลานเอ๋ย เสียงนั้นแหบพร่า และเย็นเยือก เมื่ออุ้มพยายามจะลุกขึ้น ยายก็กดเธอให้นอนลงบนโลงศพอีกครั้ง ภาพความทรงจำในอดีตพรั่งพรูเข้ามาในหัวของเธอ ภาพยายตอนสาวๆ กำลังทำพิธีกรรมแปลกๆในป่าช้า ภาพยายกำลังร่ายมนต์คาถาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และภาพสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุด คือ ภาพยายกำลังอุ้มเด็กทารกน้อย แล้วโยนทารกคนนั้นลงในแม่น้ำ อุ้มถึงกับผวา เมื่อรู้ความจริงว่ายายของเธอเป็นหมอผี และเคยทำเรื่องชั่วช้ามากมาย ยายได้สาปแช่งให้คนที่ขัดขวางเธอต้องได้รับกรรม และกรรมนั้นก็ตกทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ยายทำไมต้องเป็นหนูด้วย อุ้มร้องไห้ด้วยความเสียใจและความกลัว ยายหัวเราะเยาะ เพราะเจ้าเป็นทายาทของข้าไงเล่า ในขณะที่อุ้มกำลังตกอยู่ในความสิ้นหวัง เธอก็ได้ยินเสียงพระสวดชานุดดังมาจากไกลๆ เสียงนั้นเหมือนจะดึงให้เธอหลุดพ้นจากภวังค์แห่งความกลัว เธอพยายามจะขยับตัวอีกครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายของเธอเบาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเธอก็สามารถลุกขึ้นยืนได้ อุ้มรีบวิ่งออกจากห้องเก็บของเก่าไปยังโบสถ์ด้วยความหวังว่าจะได้พบกับพระสงฆ์และขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อเธอเปิดประตูโบสถ์ออกไป เธอก็พบว่าโบสถ์ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย อุ้มวิ่งออกจากวัดอย่างไม่คิดชีวิต เธอวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงริมแม่น้ำ เธอจำได้ว่าที่นี่คือสถานที่ที่ยายเคยโยนเด็กทารกคนนั้นลงไป เธอค่อยๆ ก้มลงมองดูผิวน้ำที่เงียบสงบ แล้วก็ตัดสินใจทำบางอย่าง อุ้มกระโดดลงไปในแม่น้ำ เธอจมลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงก้นแม่น้ำ เธอเห็นร่างของเด็กทารกน้อยนอนอยู่ก้นแม่น้ำ ร่างของเด็กทารกนั้นยังคงสมบูรณ์เหมือนเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ อุ้มเข้าไปอุ้มร่างของเด็กทารกขึ้นมา แล้วก็กอดร่างนั้นไว้แน่น เธอขอขมาต่อบาปกรรมที่ยายได้ก่อไว้ และขอให้ดวงวิญญาณของเด็กทารกได้ไปสู่สุคติ ทันทีที่อุ้มอธิษฐานจบ ร่างของเด็กทารกก็สลายไปในอากาศ และมีแสงสว่างวาบขึ้นมาตรงหน้าของเธอ อุ้มรู้สึกถึงความสงบสุขที่เข้ามาแทนที่ความกลัว เมื่ออุ้มลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องของเธอเอง แสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เธอรู้สึกสดชื่น และเป็นอิสระราวกับได้เกิดใหม่ อุ้มรู้ว่าเธอต้องลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไป แต่เธอก็จะไม่ลืมที่จะทำบุญให้ยาย และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของเด็กทารกคนนั้น เรื่องราวของอุ้มจบลงด้วยความสงบสุข เธอสามารถก้าวผ่านอดีตที่เลวร้าย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แต่เธอก็ยังคงมีความรู้สึกผิด และเสียใจกับสิ่งที่ยายได้ทำไว้ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง และการกระทำใดๆก็ตาม ย่อมส่งผลต่อผู้อื่นเสมอ เราควรทำความดี และหลีกเลี่ยงการทำบาป เพราะบาปกรรมจะติดตามเราไปตลอดชีวิต ขอบคุณเพื่อนรักทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับ